สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะฮะ เมื่อนี้พี่น้องทางบอสโจเราก็ได้โพสต์อีกแล้ว เราโพสต์ว่าจังไหนพี่น้อง ทัศนคติสำคัญกว่าพรสวรรค์ เห็นบ่พี่น้อง เตือนนะครับ <laughs> เป็นคำเตือนเป็นคำบอกเล่า เป็นคำสอนนะฮะให้เจ้าได้คิดว่า ผู้ลางคนว่าถ้าเจ้าของมีพรสวรรค์เก่งละกู เออ แต่ทัศนคติใช้ไม่ได้นะฮะ ความรู้สึกความนึกคิดพฤติกรรม ของเจ้ามีต่อผู้อื่นจังใดบ่แม่นไปอักอยู่แต่ในห้องนะฮะ นี่เขาเอิ้นว่าทัศนคตินะครับ มีความรู้สึกดีบ่กับผู้อื่นนะฮะบ่ไปมีอคติกับผู้อื่น เออ เห็นเขาได้เจ้าของบ่ได้ ขี้น้อยใจ อิจฉา มันสิเป็นจั่งซี้เลยซุมวิสัยทัศน์บ่ก้าวไกล ทัศนคติบ่มีบ่มีทัศนคติเนาะพี่น้อง ทัศนคติมันคืออีหยังพี่น้องผู้ลางคนก็สิบ่เข้าใจเนาะ ทัศนคติก็ความรู้สึกความเข้าใจนี่แหละพี่น้องนะฮะ ความชอบนะครับ พฤติกรรมจังซี่เนาะ คือคนทำงานจังซี่เป็นคนมีทัศนคติกับเพื่อนร่วมงานไม่ดีเลยจังซี่นะ คือมีความรู้สึกพฤติกรรมบ่ดีครับเพื่อนร่วมงานพี่น้องนะฮะผู้ลางคนก็ออกไปทางอิจฉาจังซี่พฤติกรรมนะสองเก็บตัวโลกส่วนตัวเยอะ เออจังซี่เขาเอิ้นทัศนคติบ่ดีนะฮะเจ้าสิมีพรสวรรค์ร้องม่วนปานใดก็ช่าง แต่ เอฟ ซี เขาดูออกนั่นล่ะสาเหตุกูเป็นหยังคือบ่ดังบ่ปังคืออุ๋งอิ๋ง <laughs> น้องอุ๋งอิ๋งน่ะวิสัยทัศน์เขาดีทัศนคติของน้องมันดีนะฮะความรู้สึกของน้องพฤติกรรมจังซี่น้องก็บ่ได้ไปก้าวเล่าผู้ใดนะฮะวิสัยทัศน์ยามเล่นยามหัวก็บ่ได้ถือสมถือสาเป็นเอ่อเขาเอิ้นว่าเป็นคนติดดินรากหญ้านะฮะเป็นคนธรรมดาอีหลานั่นแหละวิสัยทัศน์ทัศนคติของอีหลามันก็เลยมันก็เลยดีแม่พี่น้องดีต่อองค์กรดีต่อเพื่อนร่วมงานนะครับ คือบอสโจเราได้โพสต์นั่นแหละ นะครับลองคิดเอา เจ้าถึงเจ้าสิมีพรสวรรค์ในด้านเสียงร้อง ร้องม่วนปานใดก็สร้างแต่ว่า คัน เจ้ามีความรู้สึกกับผู้อื่นบ่ดี บ่เข้าใจผู้อื่นนะครับมีโลกส่วนตัวสูง นะครับ พฤติกรรมของเจ้าน่ะ คนมันเบิ่งออก เอฟ ซี เพิ่นก็เบิ่งออกมันก็สิบ่ดังนะฮะ เอฟ ซี เขาก็สิถอยห่างออกมา พวงมาลัยก็สิบ่ได้ มันเป็นจังซั่นเด้ นี่แหละทัศนคติ ทัศนคติมีสามข้อแค่นั้นล่ะพี่น้อง มีสามข้อ มีความเข้าใจกับเพื่อนร่วมงานนะฮะ แล้วก็พฤติกรรมการแสดงออกกิริยาท่าทางนะครับ แล้วก็ความรู้สึกดีๆกับเพื่อนร่วมงานพี่น้อง เราก็อยู่ร่วมกันได้ก็มีความสุขนะฮะ ถ้ามีสามข้อเฮ็ดสามข้อนี้ได้นี่เจ้าสิมีความสุขเจ้าสิบ่มีอคติกับผู้ใด อยู่ไสก็เจริญถ้าขาดสามข้อนี้เรา ทัศนคติก็ถือว่าเจ้าบ่มีเจ้าเฮ็ดบ่ได้เจ้ามีแต่พรสวรรค์ เสียงดีโพดงาม คนก็งามเสียงก็ดี พรสวรรค์ก็มีแต่ขาด ทัศนคติที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานก็คือจบ แฟนคลับแฟน เอฟ ซี พ่อแม่เพิ่นก็บ่สนับสนุน นะฮะให้คิดให้แก้นะฮะ บอสโจเราโพสต์มานี่คือให้หมู่เจ้านี่แก้ไขในส่วนนี้ นะครับ แล้วก็สิอยู่ได้มีความสุขไปอยู่องค์กรไหนก็มีความสุข ถ้ามีความรู้สึกดีๆกับเพื่อนร่วมงานนะฮะ บ่มีอคติบ่มีการอิจฉา บ่เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงนะฮะ นี่มันก็สิอยู่ได้ อันนี้ก็สิมาอ่านคอมเมนต์จากทางบ้านนะฮะเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ ผู้นี้เพิ่นก็ว่าจังไดพี่น้อง ไม่ว่า หน่วยงานไหนหรือองค์กรไหน ถ้าพนักงานหรือคณะทัศนคติในเชิงลบนะครับ กับองค์กร งานก็จะออกมาไม่ดีนะครับ ทำงานก็จะ ทำได้แค่หน้าที่แต่ขาดการใส่ใจ งานที่จะออกมาจะไม่ค่อยดี ประมาณว่าทำไปบ่นไป แตกต่างไปจากคน ทัศนคติเชิงบวก เพราะทุกงานทำด้วยใจ และความศรัทธาในองค์กร คนเหล่านี้ ที่น่าส่งเสริม ให้ได้ดีในวันข้างหน้านะ มีทัศนคติดีก็เป็นตาส่งเสริมนะครับ เพิ่นก็เบิ่งอยู่บ่จั่วบ่ว่าดันแต่น้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งเรามีทัศนคติดีต่อทุกคนนะฮะเราบ่เคยอิจฉาไผ นะครับ เราซื่อสัตย์เรากตัญญูเนาะ ก็พ่อโจนั่นละสอนเราทุกอย่างที่ผ่านมา คือคนบอกได้สอนได้น้องอิง <coughs> บ่เป็นคนดื้อรั้นนะฮะ ฟังความผู้ใหญ่ ฟังพ่อฟังแม่ นี่น้องอิงเอาเป็นตัวอย่างเด้อพี่น้อง นะครับ ตัวอย่างก็เช่น นางเอกอมแอมจังซี่เนาะ ทัศนคติเราดีเด้พรสวรรค์เราก็อาจสิบ่หลายปานใด พรแสวงเราก็ห่วย หลายนั่นแหล้ว สำหรับนางเอกอมแอมนะฮะทัศนคติดีมากสำหรับน้องคนนี้นะครับ เช่นป๋อมแปมจังซี่เห็นบ่แล้วมาพีเข้าไปเลย หัวแฮนแฮนแฮนกับพ่อใหญ่กันใช่ น้องเบียร์จังซี่ เนาะเบิ่งง่ายๆพี่น้อง นั่นล่ะพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ เบิ่งอยู่พี่น้องผู้ใดเป็นจังไดเพิ่นเบิ่งออกเบิดนั่นล่ะ นะฮะ เช่นโซเฟียออมแอมป๋อมแปมจังซี่น้องเบียร์คำมอดจังซี่ นะฮะ มานะจังซี่ฟ้าใสจังซี่โอ้หลายคนพี่น้องเนาะที่เห็นเห็นเลยนี่ ที่เบิ่งอยู่นะ ทัศนคติเขาดี นะฮะก็จังมีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่น เอาพวงมาลัยเอามาลัยน้ำใจให้เนาะพี่น้อง ทัศนคติดี เฮาก็ต้องยินดีกับผู้เขาประสบความสำเร็จ นะฮะพี่น้อง ศิลปินในองค์กร มันก็จัง สิมีความสุข ฝากเด้อพี่น้องมื้อแลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนะครับ อีหล่าน้อยนะแสดงที่ โลตัสโรจนะ อยุธยาตำบลสามเรือน อำเภอบางปะอินนะฮะอยุธยาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเที่ยวไปชมให้กำลังอกกำลังใจเมื่อคืนนี่โอ้ยโพดโพผมโมละแตง อยู่ระยองเนาะป๊าดคนแม่ มื้อแลงก็สิบ่แพ้กันนะครับ นะครับอยู่อยุธยา เอาครับท้ายคลิปนี้ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อ ไปใส่มาใส่ทำการทำงานเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีคำ ขอบคุณครับสวัสดีครับ